ครับ บ้านคือวิมาน บ้านคือนรก วันนี้เรามาคุยกันเรื่องบ้าน เรื่องที่อยู่อาศัย ครับถือว่าเป็นปัจจัยสี่ที่สำคัญ บ้าน ถือว่าเป็นกฎการเปลี่ยนแปลงชีวิตคน อยู่ในกฎ5ข้อ สำหรับสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคนให้เป็นรวยจน ดีชั่ว หรือมีความสุขหรือมีทุกข์ก็เรามีกฎอยู่5ข้อ บ้านนี้เป็นข้อที่5ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเรานะครับ วันนี้เรามาคุยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย และเราจะ บ้าน ของเราจะเป็นบ้านวิมาน วิมานก็คือบ้านที่มีแต่ความร่ำรวยร่มเย็น มีความสุข แล้วก็มั่นคงสถาพรนี่เรียกว่าบ้านวิมานอยู่แล้วมีความสุขมีแต่เสียงหัวเราะ ส่วนบ้านคือนรกเนี่ยก็คือเต็มไปด้วยความร้อนรนวุ่นวายมีปัญหา ขัดแย้ง สุดท้ายก็คือฆาตกรรมนี่คือลักษณะของ บ้านคือนรก และเรา ตอนนี้คุณอยู่ในบ้านนรกหรือบ้านวิมานตอนนี้มาเช็คกันว่าโอกาสจะ เป็นอย่างนั้นมีไหมมีโอกาสจะไม่เป็นมีไม่มี ซึ่งดังนั้นในวันนี้ทางสถาบัน Poj Academy ซึ่งเรา ได้ ทำงาน เกี่ยวกับงานวิจัยด้านการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงโดยบ้านถือว่าเป็นสำคัญ อีกสิ่งหนึ่งเป็นกฎหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนนะครับ ให้เป็นคนเลวดีชั่วหรือเป็นครอบครัวดีเลวชั่ว หรือครอบครัวรวยจนนี่คือลักษณะของบ้าน ปัญหาหลักก็คือปัจจุบันเราก็จะกลายเป็น สับสนว่าหลักการของ Poj Academy เนี่ยเราจะมีบ้าน เราจะเลือกอะไรเป็นหลัก และจะมีตอนไหนเมื่อไหร่อย่างไร ซึ่งทาง Poj Academy เรามีกฎ ในการ เลือกบ้านเราเลือกบ้านจะไม่ให้เจอบ้าน นรกหรือบ้านมีแต่ความทุกข์ หนึ่งเราเลือกด้วยกฎกาลเวลาของเรา หมายถึงว่า status อายุของเราเนี่ย สมควรจะมีบ้านไหม เนี่ยคือสำคัญจะมีเมื่อไหร่ นี่สำคัญ เพราะการมีบ้านเนี่ยมันถือว่าการเปิดประตูเข้าสู่อีกมิติหนึ่ง อย่าลืมในสังคมบ้านเมืองนี้มันเต็มไปด้วยกันว่าโลกคู่ขนานก็คือโลกวิญญาณกับโลก มนุษย์หรือโลกคนนะ วิญญาณก็เรียกว่าในเห็นไหม เราจะเห็นหลากหลายในสังคมไทยหรือ บางประเทศทั่วโลกก็จะมีการ ทำพิธีเกี่ยวกับโลกคู่ขนานกับโลกวิญญาณโดยเฉพาะประเทศไทยของเราถือว่าความสำคัญ บ้านเนี่ยถือว่าเป็นแหล่ง เป็นเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินเป็นมรดกที่โลกวิญญาณ บรรพบุรุษของพวกเราเนี่ยหวงแหนมากๆเพราะนั้นในตรงนี้เราจะเห็นว่าเห็นไหมในภาคก่อนในพระไตรปิฎกจะพูดว่ารุกขเทวดาก็จะมีเทวดาประจำต้นไม้ประจำป่าประจำที่ประจำเขาเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยมันมีทุกที่ทุกทาง ซึ่งสิ่งเหล่านี้โลกคู่ขนาน แต่พูดในแง่วิทยาศาสตร์ ในแง่ศาสนาบางเนี่ยก็ถือว่าปฏิเสธ แต่นี่เป็นโลกมิติขนานนะคู่ขนานนะท่านไม่ยึดไม่ถือก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้เราอยู่กับบ้านเมือง ที่มีโลกคู่ขนาน โดยเฉพาะประเทศไทยของเรา โลกคู่ขนานเรามีอะไรบ้างอย่างเช่นหลักประเทศชาติการจะไปมีบ้านมีประเทศยุคก่อนก็เรียกว่าทำเลก็เรียกว่าหาฤกษ์หายาม ไปเพื่อมีเวลาไหนควรจะไปมีเวลาและตั้งสถานที่ต่างๆเหล่านี้มันก็มีผลมากๆเขาเรียกว่าจึงมีหลัก การเลือกก็คือเวลาช่วงไหนออกรบเวลาไปตั้งหลักฐานสร้างปักหลักหลักฐานตอนนี้การออกรบการออกไปก็เรียกว่ามิติของ การออกไปเหมือนก็รู้ว่า กฎการเวลาเราดีเราไปหนึ่งก็เราเวลาก็คือหมายถึงว่าการกำหนดไม่ให้เราไปเจอเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ การซื้อบ้านการมีบ้าน ถ้าเรา เลือกไม่ดีกฎการเวลาไม่ดีเราก็จะเจอเจ้ากรรมนายเวรเราตามทันถ้าเราเจอดีเราจะเจอสังคมดี เนี่ยสิ่งเหล่านี้นี่คือหลักข้อที่1เลยนะ หลักข้อที่2เราเลือกก็เรียกว่าเลือกทำเลหรือเลือกโมเดล เลือกทำเลก็คือให้ตรงกับโมเดลของเราอย่างเช่น เราจะอยู่บ้านนี้ประเทศนี้เมืองนี้จังหวัดนี้ดีไหมหรืออยู่ที่ไหนหรืออยู่บ้านเกิดดีตรงนี้สำคัญ ซึ่งทุกคนมันมีโมเดลของการที่อยู่แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเกิดที่นี่ไปอยู่ที่อื่นแล้วดีบางคนเกิดที่อื่นไม่ดีต้องมาอยู่บ้านเกิดแล้วดีนี่ลักษณะของการเลือกบ้านที่สำคัญมากตามหลัก Poj Academy ของเรา ซึ่งเรามีไว้ว่าลักษณะหลักๆก็จะมีสองหนึ่งเลือกกฎกาลเวลาสองเลือกทำเล ทำเลเนี่ยสำคัญ ซึ่งรายละเอียดตอนนั้นบางคนก็ ทำเลเสร็จก็วิธีการก็คืออย่างเช่นบางคนเข้าไปถึงว่า จะออกแบบยังไงจะสร้างยังไงจะทำยังไงจะลงเสาเข็มยังไงนี่เป็นรายละเอียดต่อไปซึ่งของเรามีคอร์สพิเศษให้ ใครที่สนใจก็ลองศึกษาดูนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ดังนั้นในวันนี้เราถือว่า หลัก ที่เราหลักการที่เราเจอบ้านคือวิมานเนี่ยเราจะต้องยึดหลักอะไรในตรงนี้ เลิกการเข้าบ้านก็มีผลการย้ายบ้านก็มีผลการขึ้นบ้านก็มีผลมีผลหมด ซึ่งวันนี้เราถือว่าหลักใหญ่ๆเลย ของการเลือกบ้าน มีบ้านและจะไม่ได้เจอเจ้ากรรมนายเวร ก็คืออันดับหนึ่งเลือก ช่วงเวลากฎเวลาที่เราควรมีช่วงไหนเดือนไหนวันไหนดีนี่ก็อันดับหนึ่งสองก็เลือก ทำเลให้มันสัมพันธ์กับเรา เช่นประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ ที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือบ้านเลขที่เนี่ยสำคัญ เลือกเสร็จแล้วก็ต้องมาเลือก บ้านเลขที่ ที่เราจะไปอาศัยอยู่เนี่ยมันจะบ่งบอกหลายๆอย่าง ในสิ่งเหล่านี้นี่คือหลักๆเลย ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงหลายอย่างนะในเรื่องของบ้านพอมีบ้านจำเป็นต้องมีศาลพระภูมิมีเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าไหนบ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะว่าใครบ้าง ควรจะไหว้แบบไหนบางคนตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่เจ้าทางพระเต็มบ้านเต็มช่องก็มีหลักหลายเรื่องฮวงจุ้ยก็แก้มารู้กี่ฮวงจุ้ยลักษณะสับสนบางคนเราถือตามคนนี้ก็จัดอย่างนี้ละรวยใช่ คือคนเราเนี่ยฮวงจุ้ยบ้านที่อยู่ไม่เหมือนกันการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันบางทีพระองค์นี้ ก็ว่าพระองค์นี้ช่วยพระองค์นี้ไม่ช่วยมันก็มีของมันอย่างเช่นหลักใหญ่ๆแล้วเราวีว่าบ้านหลังนี้ควรจะใช้อะไร อย่างเช่นเครื่องแบบทำไมจะมีคนมีแบบหมอปลาขึ้นมา เขาว่า ไล่ผีทำร้ายศาลพระภูมิเนี่ยมันเป็นอะไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะมีในคอร์สรายละเอียดมากว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันมีที่มาที่ไปนะครับว่าการมีบ้านจะให้เป็นวิมานมีบ้านจะเป็นนรกเนี่ยจะต้อง เจอยังไงเพราะเจอเหตุการณ์เยอะนะครับเรื่องบ้านเนี่ยสำคัญมากที่อยู่อาศัยคนเราเข้าไปเนี่ย พอเขาปั๊บเนี่ยเขาบอกการเลือกบ้านผิดมันจะทำร้ายกฎอยู่5ข้อเลยฮะ ข้อที่1ก็ทำร้ายครอบครัวเนี่ยมันดีผัวเมียมีบ้านตอนแรกไม่มีอะไรพอมีบ้านเสร็จเข้าไปอยู่ทะเลาะกันละหองหนึ่งทะเลาะกันสองป่วยไข้สามก็คือมีชู้สี่ก็คือลักษณะครอบครัวทะเลาะกันเหมือนทุกโรคประสาทโรคจิตนี่คือลักษณะบ้านผิด ในที่สุดก็คือ ต้องติดหนี้ติดสินหรือบ้านติดแบงก์ไปหรือโดนยึดไปนี่คือลักษณะของบ้านที่ผิด คือเราทำร้ายครอบครัวถึงบางคนก็ไปอยู่ครอบครัวแตกแยกในที่สุดต้องมา ก็เรียกว่ามาฟ้องหย่าฟ้องร้างกันนี่คือลักษณะของบ้าน คือบ้านเนี่ยมันจะมีลักษณะอยู่ก็เรียกว่ามันจะเป็นคอนโดใช่ไหมเป็นอพาร์ตเมนต์ หรือเป็นลักษณะแบบบ้านเดี่ยวหรือบ้านแบบไหนซึ่งลักษณะของมีในคอร์สเราจะมีละเอียดมากว่า ของคุณของคุณของเราเนี่ยเหมาะสำหรับบ้านประเภทแบบไหนอายุช่วงนี้เราจะอยู่แบบไหน มีหลักง่ายๆว่า คนเราถ้าช่วง ตามหมอดูเขาบอกว่าตามทั่วไปถ้าดวงไม่ดีถ้าไม่ดี ไปอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีฮวงจุ้ยดีก็คือที่ไหน ที่คอนโดที่เขาเลือกไว้ให้แล้ว คอนโดถือว่าต้องเลือกว่าคอนโดที่เขามีฮวงจุ้ยดีนะอพาร์ตเมนต์ที่มีฮวงจุ้ยดีแล้วเห็นไหมห้างสรรพสินค้ามีฮวงจุ้ยดีแล้วนี่คือลักษณะของการเลือกบ้านง่ายๆที่ถูกเพราะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจในเรื่องของที่อยู่เราก็เลือกคอนโดเอา คอนโดเขามีแบบมันเป็นเรื่องของจุ้ยเขาเลือกมาให้เราดีแล้วนี่ก็ดีอย่างหนึ่งการลักษณะของคนที่แบบ ก็เรียกว่าดวงตัวเองไม่ดีไม่สัมพันธ์กับฮวงจุ้ยก็อาจจะไปอยู่คอนโด หรือท่านไหนที่แบบดีแล้วอาจารย์จะมีบ้านก็จะมีบ้านแบบไหนจะมีบ้านเดี่ยวหรือบ้านอาไทย ก็เรียกว่าบ้านลักษณะอาคารพาณิชย์หรือลักษณะสร้างอพาร์ตเมนต์แล้วอยู่ด้วยนี่มีหลักของมันนะในรายละเอียดตรงนี้มาคุยแต่ละเคส ซึ่งเราจะมีเปิดประเด็นในเรื่องของ ฮวงจุ้ยบ้านง่ายๆสำหรับชาวบ้านไปใช้โดยเฉพาะใช้คนเดียวเพราะเราถือหลักว่าการมีบ้านถูกเนี่ยทำให้หนึ่ง ครอบครัวดีสองลูกดี นะ สามก็คือการเรียนของเราก็ดีหรือการลูกก็ดีสี่อาชีพการงานมั่นคงนะร่ำรวยลมเย็นเนี่ยคือหลักง่ายๆการเลือกบ้านถือว่าเป็นเรื่องสำคัญใกล้ตัวเราทุกคนจะมองข้าม แต่บางคนก็ถือเอาเป็นเอาตายเหมือนกันลักษณะว่า จะต้องไปแก้ทุกจุดทุกเหลือซึ่งเมืองไทยเราเนี่ยหรือในโลกนี้เราก็จะมีแบบผู้รู้เยอะนะฮะในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยต่างๆก็ปรึกษาได้ไม่เป็นไรหรือเปล่าแล้วแต่หลักการของท่านก็ไม่ต่างกันเยอะแต่ วิธีการนำเสนอมันก็ไม่เหมือนไม่อาจจะต่างกันบ้างแต่หลักการหลักๆก็จะมีแค่นี้ของเราเนี่ยทางพุทธมีเราถือว่าการจะมีบ้านเราถือหลักใหญ่ก่อนหลักใหญ่ก็คือ อายุไขของเราหรือ status การกฏกาลเวลาของเราสมควรไหม บางคนก็ว่าบางคนมีบ้าน มีคู่ค่อยไปมีลูกมีบ้านบางคนมีบ้านค่อยไปมี เมียแบบเนี้ยและแต่กฎของมันนะบางคนจะมีของมันและแต่คนซึ่งเหล่านี้เรามาดูแต่ละโมเดลของคนซึ่งเราจะมีคอร์สเวิร์กช็อปให้ ว่าคุณบางคนอ้าวมีครอบครัวก่อนจึงจะมีบ้านบางคนมีบ้านรถที่ดินจะมาบางคนซื้อแล้วมีบ้านเสร็จครอบครัวจะมาหรือเมียจะมาแบบนี้หรือผัวจะมาแบบนี้มันจะมีหลักของมันคือมันไม่ได้ตายตัวถือว่าอยู่ในวงเวียนของกฎ5ข้อ ซึ่งวันนี้เราพยายามจะเน้นในเรื่องของฮวงจุ้ยสำคัญนะเราจะถือว่าเป็นเรื่อง ไม่สำคัญบางคนทำไมบ้านนี้จึง ครอบครัวทำไมทะเลาะกันจะฆ่ากันเรื่องมรดกหรือมีการทะเลาะเรื่องมรดกแย่งกันจนข้ามภพข้ามชาติก็มีนี่เพราะลักษณะการสร้างบ้านเข้าบ้านผิดกฎอย่างเช่นเหมือน ลูกศิษย์บางท่านนะบอกว่าอย่าเพิ่งทำเพราะว่าจะทำเพื่อจะอยู่ทำเพื่อจะรีบทำในที่สุดพออยู่เข้าไปทะเลาะกันวันละ10 รอบเมียจะหอบผ้าหนีวันละ10 รอบอยู่ไปต่างคนต่างโรคจิตโรคประสาทเนี่ยมันเป็นหลักง่ายๆแต่วันนี้เราถือว่าเคสแบบนี้เยอะที่เราเจออยู่ว่ากับลูกศิษย์บางคนบอกว่าอาจารย์จะมีเมื่อไหร่ดีบอกว่าอย่าเพิ่งรอจังหวะนี้หน่อย ซึ่งบางคนก็โอเคบางคนไม่โอเค ก็ต้องพิสูจน์กันเยอะซึ่งสิ่งเหล่านี้เรามีประสบการณ์พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกบ้านที่อยู่อาศัยนี่สำคัญเพราะเราถือว่ามันเป็นกฎการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเลยล่ะบางคนไม่มีอะไรเลยอยากรวยให้มีบ้านอยากจนให้มีบ้านอยากรวยให้เปลี่ยนที่อยู่อยากจนให้เปลี่ยนที่อยู่ไงมันมีหลักของมัน เราจะเปลี่ยนตรงไหนล่ะก็ต้องถามผู้รู้ อย่างเช่นเมืองไทยนักฮวงจุ้ยโหราศาสตร์ต่างๆก็จะเกี่ยวกับตัวนี้มันเป็นภาคของไสยศาสตร์มาเกี่ยวข้องมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะซึ่งในแง่ของวิทยาศาสตร์ก็ไปตามกระบวนการสุดท้าย พังหมดไม่เหลืออะไรทำธุรกิจล้มละลายไม่เหลืออะไรบ้านก็จะพังไม่เหลือ สุดท้ายโรคประจำเข้ามาก็คือโรคอะไรไบโพล่าซึมเศร้า เหยียดผิวทัวร์ลงฆาตกรรมเนี่ยลักษณะมันจะตามมาเยอะ ในสิ่งบางมุมบางบ้านเห็นไหม ซึ่งสำคัญมากการเข้าบ้านของเจ้าบางคนเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นมีอะไรขึ้น คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน คือนี่อยู่ที่ภาคของ อภิญญาภาคของเรื่องของ การสร้างบ้านสร้างเมืองในยุคเก่านะครับเขาถือหลักการสร้างถ้ายุควิทยาศาสตร์ก็ถือความสะดวกแต่ถูกแต่สุดท้ายไปขัดขวางต่ออะไรดินน้ำลมไฟนะทำไมบ้านเมืองนี้ทำไมน้ำท่วมเมืองนี้ทำไมไฟไหม้เมืองนี้ทำไมเกิดสงครามเมืองนี้ทำไมจึงแย่งชิงอำนาจกันไม่รู้จักจบเนี่ยฆาตกรรม ปัญหาต่างๆนี่ระดับเมืองถ้าระดับบ้านอ่ะผัวเมียทะเลาะกันบ่อยๆลูกก็ไม่เชื่อพ่อแม่ ทำอะไรก็มีแต่ความก็เรามีแต่ปัญหา ทำธุรกิจถูกหลอกถูกโกงมีเรื่องมีราว ในสุดก็จะมีคนแบบพิกลพิการนอนในบ้านอยู่นี่คือลักษณะของบ้านที่ผิดหลักในตรงนี้ ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะซึ่งทางเราถือว่าเห็นความสำคัญมากๆเพราะเราถือว่าหลักใหญ่ เกิดจากการเลือกบ้านผิด แม้แต่ลงเสาเข็มผิดวัน มันดีก็เกิดการวินาศก็เรียกวิกฤตได้เกิดวิโนกสัตกรรมบางคนเข้าไปเอาคนสร้างตายหรือเจ้าของมีปัญหาเนี่ยต่างๆนานาสิ่งเหล่านี้มันถ้าคนที่มีประสบการณ์มาแล้วเขาจะรู้อย่างเช่นพวกนักธุรกิจใหญ่ๆเขาถือว่าฮวงจุ้ยนี่สำคัญบ้านที่อยู่สำคัญนอนแบบไหนอยู่แบบไหน ลักษณะการนอนที่ถูกต้อง ของบ้านไม่ให้ทะเลาะกันบ่อยๆนะจะต้องทำยังไงผัวเมียเนี่ยไม่ให้ทะเลาะกันบ่อยๆแนวคิดไม่เถียงกันบ่อยๆเนี่ยเราจะต้องนอนซึ่งในคอร์สเรามีละเอียดมาก ในตรงนี้ซึ่งเราถือว่ามีคัมภีร์ที่เราเขียนไว้แบบค่อนข้างละเอียดในเรื่องใช้ประสบการณ์ล้วนๆในวันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ เลือกบ้าน ให้เป็นวิมานจะเลือกยังไงนะฮะเลือกบ้านให้เป็นนรกจะเป็นยังไงเนี่ยลักษณะอย่างนี้เราจะมีเจออยู่2เคสถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมถ้าครอบครัวพังบ้านพังก็จะมีปัญหานะครับบางบ้านเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยบางบ้านอยู่แล้วโอ้โหไม่ใหญ่โตแต่มีความสุขบางบ้านใหญ่โตคฤหัสถ์อยู่ไม่ได้พ่อไปอย่างแม่ไปอย่างเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเพราะนั้น คิดจะซื้อบ้านคิดจะมีบ้านให้คิดดีๆอย่างน้อยคุณต้องรู้ โมเดลก่อน2รู้กฎเวลาของคุณเมื่อไหร่ คุณมีแล้วคุณจะไม่ได้เจอเจ้ากรรมนายเวร และเมื่อไหร่ คุณจะเจอเจ้ากรรมนายเวรตามทันและสิ่งที่คุณนับถือสิ่งที่คุณ เคารพ เอาเข้าไปบ้านเนี่ยถูกหรือผิดซึ่งสิ่งเหล่านี้เห็นไหม มันเป็นวาทะทางสังคมอย่างเช่นหมอปลาทันถ้ำทำไปเพราะอะไรซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีอะไรเยอะละเอียดเยอะ ในวันนี้เรามาคลายปัญหา โดยคอร์ส วิธีการเลือกฮวงจุ้ยบ้านง่ายๆโดยตัวของเราเอง สวัสดีครับ